จะเล่าให้ฟังว่ามีโอกาสได้พบท่านเจ้าคุณอลงกตเนี่ย 2-3 ครั้งเคยขับรถไปถึงที่อะไรนะคะลพบุรีไหมไม่ใช่
อ๋อ
สิงห์บุรีอ่างทองสระบุรี
สุพรรณหรือเปล่า
วัดพระบาทน้ำพุอ่ะจำไม่ได้จังหวัดอะไรแต่ยิ่งศักดิ์นั่งรถไปคือเมื่อก่อนหลายปีก่อนเป็น10
อ่า
ปีแล้วอ่ะโรคเอดส์ยังไม่เป็นที่ประจักษ์คนยังไม่เข้าใจบางคนนะขับรถอ่ะไปจอดหน้าวัดนะเอาพ่อแก่ๆทิ้งเลยแล้วก็ไปเลย
อืม อืม อืมลพบุรีลพบุรีโอเค
เพราะว่าไม่มีปัญญาจะรักษาอับอายขายหน้าอะไรก็คิดไปเถอะ
ใช่ใช่
ในวันเก่าๆยิ่งศักดิ์เห็นท่านน่ะไม่ได้รังเกียจเลยกับคนที่ป่วยเพราะว่าจริงๆเอดส์มันไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวอะไรเลยแต่มันโรคที่เกิดจากความผิดปกติเกิดจากเขาเรียกอะไรนะคะไม่ค่อยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรืออะไรอันนี้คือวันเก่าๆทีนี้มัน่เกิดโรคภูมิคุ้มกันมันบกพร่องมันก็เกิดโรคโน้นเกิดโรคนี้
อืม อืม ใช่ใช่ ใช
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้เห็นคนบางคนน่ะณวันสุดท้ายก่อนจากไปอ่ะ
แทรกซ้อน
ยิ่งศักดิ์ไปทำน้ำปั่นใส่บลูเบอร์รี่แล้วก็หยอดใส่ปากเขาอาจารย์เชื่อไหมว่ายิ่งศักดิ์ได้มีโอกาสเห็นชีวิตของคนแค่หนึ่งวันก่อนเขาจากไปอ่ะมันเป็นความรู้สึกนะว่าเขาเหลือตัวคนเดียวบางคนทิ้งพี่ทิ้งน้องญาติพี่น้องพ่อแม่เพราะว่าไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นกับบางคนถูกเอามาทิ้งมันเป็นความหลากหลายของคนที่จะจากไปแต่ทุกคนที่นั่นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งที่จะพบกับความสุขในอีกหนึ่งวินาทีที่จะจากโลกนี้ไป
อืม อืม
เดินไปตามแสงสว่างและชายผ้าเหลืองได้ก็คือเขามีท่านเจ้าคุณอลงกตเท่านั้นที่เมตตาค่ะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย
อันนี้คือทั้งหมดแล้วท่านก็ยังสร้างโรงเรียนทำโน่นทำนี่โอ้โหชีวิตท่านทำไมท่านต้องอุปการะคนมากมายเดียนเห็นจริงๆชีวิตท่านก็สบายสบาย มีคนไปถวายอาหารแล้วท่านก็มีสมณศักดิ์ท่านไม่ต้องเหนื่อยก็ได้นะแต่ท่านเหนื่อยจนกระทั่งขนาดนี้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องนี่แหละอาจารย์ก็เลยกราบเรียนท่าน
วันหนึ่งอาจารย์เบียร์ไปบวชอาจารย์ก็ต้องเหนื่อยนะ
เออไม่เหนื่อยแล้วอาจารย์นอนบวชไปนอนอย่างเดียว
ว้าย ไม่ได้จะไปบวชแล้วจะไปนอนในวัดอาจารย์คะจะบวชแล้วก็ต้องทำประโยชน์อาจารย์จะไปกินไปนอนในกุฏิเดียนไม่เชียร์นะคะ
เออ <laughs> ได้เวลาพักไงทำมาเยอะแล้วขอพักบ้าง <laughs> บวชไปนอน
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์กำลังจะเดินทางไปไหนคะ
มาหมอเสงเนี่ยเพิ่งถึงเนี่ยถึงเลยแหละแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวไปดูสถานที่
อ้าวเหรอคะงั้นอาจารย์ไปทำงานเถอะค่ะเดียนเกรงใจอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์ที่คุยด้วยนะคะ
ได้ได้ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อนุโมทนาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณมากๆจ้าสาธุจ้าอนุโมทนาจ้าขอบคุณมากจ้า
รักษาสุขภาพค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ ทำยังไงอ่ะฉันออกไม่เป็นอีกแล้ว
<laughs> เอาลงยังไงเออ เอาลงยังไงล่ะทีเนี้ยเอาลงไปแล้วโอเค เอาลงไปหรือยังเนี่ย เขายังไม่ได้ออกอะออกยังไง อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่เหรอ เอาโทรศัพท์ขึ้นไปดูสถานที่หน่อยไหม ไลฟ์สดไปเลยเออเดี๋ยวพาขึ้นไปดูสถานที่ปฏิบัติพรุ่งนี้ ใครจะเอาไป อืม อืม อันนี้ไม่ต้องโอนนะ ไม่ต้องโอน ไม่ต้องโอนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องโอนแล้วไงอาจารย์เก็บเงินสดอย่างเดียว เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องโอนแล้วอันนี้มันเงินอะไร อ๋อโอเคอันนี้ต้องโอนโอเคนึกว่าหมายถึงเงินนี่เงินที่รับประมาณนี้ ถ้าเงินไวยาวัจกรโอนให้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูสถานที่จะปฏิบัติธรรมเสาร์อาทิตย์นี้พรุ่งนี้กับวันมะรืน ใครที่จะมาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ที่หมอเสงพรุ่งนี้นะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูสถานที่เนี่ยสถานที่ที่นี่แหละจะเป็นที่สวดมนต์ปีใหม่ ใครที่จะมาเคาน์ดาวน์กับอาจารย์มาสวดมนต์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะสามารถเดินทางมาที่เนี่ยหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิต ของแจกเพียบปีใหม่อาจารย์จะสอนวิธีการข้ามปีแบบถูกต้อง แบบเป็นกุศลมันก็ถูกต้องหมดแหละไม่ใช่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวจะหาว่ากูถูกต้องอยู่คนเดียวอีก อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู สวัสดีจ้า อะไรอ่ะ ของใครอ่ะ เอามาจากไหนกัน อ๋อสาธุขอบคุณมากเลยอนุโมทนาด้วย กินน้ำเปล่าแล้ว โอ้เขาเอาพัดลมมาด้วยเหรอ โอ้ดีเลย ไม่งั้นร้อน ในเนี้ยถ้ามีพัดลมมันจะไม่ร้อน ถ้าไม่มีพัดลมมันจะร้อน โอ้มันจะรองรับหมดเหรอวะเนี่ย มันจะไม่อัดอั้นตันใจกันตรงนี้เหรอวะเนี่ย แต่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งนะ ตรงนี้มันคับแคบเลยตรงเนี้ย ร้อน ไม่ได้เอาเต็นท์มาตัดเพิ่มมาปูเพิ่มมากางเพิ่มเนาะ เดี๋ยวรอดูก็รู้ว่าพอหรือไม่พอ เดี๋ยวรอดู สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ถ้าเข้าลิฟต์มันจะสะดุดไหม เข้าลิฟต์สัญญาณจะหายไหม ไม่แน่ใจ เดินดีกว่าไหม เข้าลิฟต์กลัวสัญญาณหาย ทุกคนมาก็เดินขึ้นอย่างเงี้ยนะ ใครเดินไม่ไหวก็ขึ้นลิฟต์ ใครเดินไหวก็คือเดิน เดินขึ้นเอา สามชั้น เออดีเหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ยินเสียงชัดไหมเช็คเสียงให้หน่อย ถ้าได้ยินเสียงชัดแล้วบอกด้วย ชัดไหมดูคอมเมนต์ให้เลยนะชัดไหมหนึ่งสองสามชัดเนาะโอเค นี้เรามา พามาดูสถานที่จัดปฏิบัติธรรม บริษัทหมอเสงเขาเป็นเจ้าภาพ เราจะจัดนี่เป็นจุดลงทะเบียน นี่จุดลงทะเบียนใครมาพรุ่งนี้มาลงทะเบียนตรงนี้นะ ลงจุดตรงทะเบียนแล้วก็จะแจกของชำร่วยแล้วก็แจกรับกันตรงนี้ นี้ห้องน้ำผู้หญิงจะเป็น นี้ห้องน้ำผู้หญิงจะเป็น อย่างนี้อ๋ออันนี้เขาลื้อเหรอ เดี๋ยวต้องจัดใหม่อย่างนี้ เดี๋ยวสอดอาจจะต้องเข้าสอดเข้าหากันเนี่ยมีที่มีอยู่เดี๋ยวช่วยกันจัด เนี่ยสถานที่การปฏิบัติสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พอเวลามีกล้วยไม้ปุ๊บเหมือนนี่เลยงานศพ งานศพอาจารย์นี่แล้วเนี่ย
หนูบอกพี่เขาบอกว่าให้ช่วยเอาต้นไม้ลงไปช่วยแต่งตรง backdrop ให้หน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะลงไปถ่ายที่ backdrop
อ๋อก็เลยลงตรงนี้หมดเลย
ไม่มีเลย ใช่ข้างล่างก็เลยโล่ง
อ๋อข้างล่างก็จะเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แต่ว่าต้นไม้ผมก็ตายไงเราไม่ได้เตรียมต้นไม้มา
แล้วเขาดอกไม้นี่คือเอาลงตรงนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าบอกเขาแล้วตอนแรกบอกว่าให้แบ่งทุกคนแบ่งไปให้หน่อยที่ backdrop อะค่ะ
แล้วเขาแบ่งให้ไหม
ไม่
เขาลืมไม่แน่เลยอาจารย์ว่า น่าจะลืมอะเนาะ
แล้วมันสามารถแบ่งไปได้ไหมตอนเนี้ย
เดี๋ยวลองดูซิ โอ้แต่สวยนะ แต่กล้วยไม้น่าจะแบ่งไปได้นะมันหนาเกินไป ไม่ได้เล็งกันนะเนี่ยมันไม่ตรงกลางอะเนี่ย
พระเนาะ พระไม่ตรงใช่ไหมครับ
ถ้าตรงกลางเนี่ยมันต้องตรงเสื่อเพราะเสื่อเนี่ยมันคือกลางเนี่ย เดี๋ยวอาจจะขยับแท่นเอาก็ได้แต่ทีนี้ถ้าขยับแท่นนี่ข้างบนก็จะไม่ตรงไงเนี่ย
มันจะเบี้ยวหมดเลยอาจารย์
ใช่แต่มันไม่สวยไงเห็นป่ะอ๋อมีน้ำพุตรงนี้อีก มหัศจรรย์ไทยแลนด์มากอันนี้ต้องหลบว่ะ อันนี้ต้องหลบมันกว้างใหญ่ไพศาลเข้าไปอีก อันนี้จะเป็นตัวอย่าง งาน
จริงๆอ่ะมีข้างหน้าไม่น่ามีนะผมว่านะ
แต่มันถ่ายรูปสวยไง
ครับ
บรรยากาศมันก็ดีแหละแต่ว่ามันแบบ มันเปลืองพื้นที่ไงแค่นั้นเอง แต่ทีนี้ข้างบนเนี่ยขึ้นไปนั่งได้ไหมวะ
วันไหนครับ
บนนั้นอะไอ้พวกคนอื่นๆนะที่แบบเสริมอะอาจารย์ก็ว่าขึ้นไปนั่งได้นะไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะว่าจุดเด่นอยู่ตรงนี้ไง
รับพระ
นั่งสูงกว่าไม่เป็นไรไม่เวลาพระท่านมาเนี่ยก็
เวลา ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอเก้าอี้กับโต๊ะข้าง
อาจารย์ อย่าเพิ่งพูดเพราะว่าคนอื่นจะได้ยิน
ไม่เป็นไรเอาเก้าอี้กับโต๊ะข้างไว้ให้อาจารย์หน่อยแค่นั้นเองอาจจะเตรียมไว้ชุดหนึ่ง
หมายถึงเอาไว้ตรงไหนคะ
ตัวเก้าอี้ดีๆให้อาจารย์ตัวหนึ่งพอดีจะให้พระนั่ง
อ่าแล้วพระจะนั่งตรงไหน
สำหรับพระ
ตรง
พระ
ก็นี่เลย
นี้เลยก็คือเทิร์นบนเนี้ยแค่เอาเก้าอี้กับโต๊ะมาวาง
เอาอาสนะออกแล้วก็เอาเป็นโต๊ะเก้าอี้มา
ให้ท่านนั่งตรงนี้แค่นั้นเลย
อ๋อ แล้วอาจารย์จะอยู่ตรงไหน
ไม่อาจารย์จะนั่งพื้นเวลาที่ บรรยายอ่ะ จะแยกออกไปสองส่วน แค่เอามาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้ทีมยกกันเอง
ได้ค่ะ
เพราะมันจะมียกเข้ายกออกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไว้ข้าง
ได้ครับ
เดี๋ยวอาจจะแบ่ง กล้วยมันไม่กระจายเนาะพอเวลาไม่กระจายมันเหมือนงานศพเลยตรงเนี้ยดูดิ
กระจายได้อาจารย์ถ้าจะกระจาย
เดี๋ยวอาจจะต้องดึงออกมาให้มันแบบน้อยออกหน่อยแต่ว่า
เพราะมันเป็นกระถางนะพี่หมี
ใช่มันเป็นกระถาง
เอาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยว
จะได้ดู
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาวันไหนไป
เนี่ย
แต่ต้องขยับอันนี้ว่ามันไม่ตรง เนี่ยมันไม่ตรง ขยับแต่ถ้าขยับแล้วมันก็จะเละหมดเพราะว่าเนี่ย ไม่งั้นมีอีกวิธีเดียวคือขยับเสื่อ ให้เอียงมาให้ตรงมันจะได้ไม่ต้องขยับอย่างอื่นใช่ตรงคือมองไปทางนี้ไม่ตรงไม่ใช่ประเด็นแต่ทางนี้ต้องตรง
ได้ครับอาจารย์
ขยับให้ตรงกับเบาะเนี่ย
เยอะไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์ขอดูแป๊บนึง
ก็ต้องกับบอก
เบาะตรงไหม
ตรงนี้ค่ะอาจารย์
เบาะมันก็จะไม่ตรงกับพระป่ะ ใช่ไหมก็ยังมีเอียง
บอกต้องไปทางนี้นิดนึง
น่าจะไปทางแท่นหรือเปล่า ถ้าไปทางแท่นมันจะได้อยู่ไหม
แต่ว่าฝั่งนี้เยอะอยู่
ต้องขยับโต๊ะแดงครับอาจารย์ อ๋อครับ
ประมาณนี้เพราะว่าเหมือนเบาะจะกลางแท่นดีอยู่แล้ว อันนี้ตรงเลย โอเคแล้วก็ขยับเสื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเอาออก มันเยอะไป
อันนี้เดี๋ยวพระท่านเดินมันจะสะดุดครับ
ใช่ต้องเอาหินออกก่อนเดี๋ยวหาที่วางใหม่
ออกไปเลย
วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันสวยอยู่แหละแต่ว่าเดี๋ยว มีไม่เป็นไรเสื่อเนี่ยเดี๋ยวเอาไปซ้อนกับตรงนู้นไม่ต้องผัดกลมไม่งั้นเดี๋ยวสะดุดอีก เดี๋ยวดึง ขยับให้ตรง
ดึงไป ดึงไปเลยครับดึงมาเนี่ย
ดึงไปเลยดึงโอเคประมาณนั้นแล้วก็เอาเสื่ออันนั้นอ่ะ
ทับมา
ทับเสื่อแบบนี้ ดึงมาให้เท่ากับเสมอเสื่อเลยไม่ต้องยิงกลางยาวนะ นี่มา เอาให้ชนเสื่อพอดี อ่ะ ได้ไหม โอเค โอ้ต้องเอากล้องไว้นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะมันสูงใช่ไหม
จะได้ไม่เดินผ่านแล้วตั้งทิ้งเลย อันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
ใช่เพราะว่าเขาจัดใหม่ไง มันนี่ไงเขารื้อตรงนี้ไงเพื่อที่จะให้จัดตรงนี้ได้ไงเขาก็เลยรวบ
เหมือนครั้งแรกที่อาจารย์นั่ง
เดี๋ยวแก้ ใช่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าถ้านั่งข้างบนอ่ะมันสูงไปแล้วคนข้างล่างอ่ะส่วนมากเขานั่งพื้นมันก็จะกลายเป็นแหงนกันหมดทุกคนเลย อาจารย์ก็เลยบอกว่าลงมาข้างล่างดีกว่าแล้วเก้าอี้อ่ะถ้าจะนั่งตรงเนี้ยเก้าอี้อ่ะเขายังมองกล้องได้ บวกกับมันน้อยมันไม่ซ้อนเยอะเวลาเขามองอ่ะมองเข้ามามันก็จะเห็น มันจะเห็นอาจารย์ได้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อันนี้มันไม่ได้บังนะ
ไอ้ตรงเนี้ยบางคนไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคืออันเนี้ยแหละ โอ้แต่ก็ไม่เป็นปัญหาแล้วนี่เพราะมันตรงแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีก็สวยดีนะเนาะ
ก็สวยครับ
เออสวยดี ตรงนี้ต้นไม้แหลมๆไปหรอวะ เออ สวยอยู่ไหม
สวยครับอาจารย์
ทีนี้กล้วยไม้
มันหนา
เอาแค่กล้วยไม้อย่างเดียว คุณปุ๊กอ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ เอาแค่กล้วยไม้อย่างเดียวไหม ทุกมุมมันถ่ายรูปได้หมดเลยนะเนี่ย สวยมากเลยจริงๆไอ้พวกนี้ถ้ากระจายได้จะดีเนาะ กระจายให้มันแบบแบบนี้มันกระจุกไปนิดนึง
แนะนำไปแซมที่อื่น ลองดูไหมล่ะครับอาจารย์
ช่วยจัดหน่อยสิ
ลองดูไป
กระจายหน่อย ต้นไม้ไม่ต้องเอาออกเอาออกแค่กล้วยไม้แต่ทีนี้ถ้าเอากล้วยไม้ออกมันจะแหว่งไหมอ่ะ
แค่กล้วยไม้อย่างเดียวพอ ก็ลองดูครับอาจารย์ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ มันต้องเอาอันกลางๆออกมาเพื่อเอ้ยเดี๋ยวมี อันนั้นอะวางไว้ตรงนั้นน่าจะเหมาะแล้วเพราะว่ามันเป็นสีเฉพาะของมัน
ไม่ผมจะเอา